จุด ใจ
ปลูก มัน
มัน ไว้
ในสวนลึก
ใจ
อยากจะ
คน
ยืนอยู่
ไม่ ไม่
ตลอด
ตลอด
ไป
ไป
แม้ไม่เคย
ใจ
แต่ไม่
เป็นไร ฉันรักเธอ
วิว
ฉันฉันฟังเพลง
เพลงใครครับ
เพลงชาน
เพลงของพี่อะไรครับ
พี่ Nadeach
เฮ้ย พี่ Nadeach ด้วย
ถ้าเป็น Nadeach
<laughs> ใครเป็นยาย่า
เธอเป็นยายา
โอ้โห